มาแล้วชัดเจนที่สุดสำหรับดิจิ t a l วอลเล็นะครับเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็คือคีแมนคนสำคัญระดับ v ีว p คุณทักษิณวันนี้เนี่ยคุณทักษิณไปพูดในเวทีเนชั่นดิ n เนอร์ทอนะครับเกี่ยวกับดิจิ t a l วอลเล็มันเป็นหนึ่งหน,หนึ่งในหัวข้อที่คุณทักษิณพูดแล้ววันนี้คุณทักษิณพูดชัดเจนมากเรื่องของการแจกเงินว่ายังไงรู้ไหม คุณทักษิณบอกว่ามันมีงบงบหนึ่งที่ต้องใช้ในเดือนกันยายนก็คืออ่ะได้งบมา1.2แสนล้านและก็งบกลางมา20,000ล้านรวมแล้วงบตัวนี้145,000ล้านบาทเนี่ยต้องใช้ในเดือนกันยายนก็เลยเอาเงินก้อนนี้คุณผู้ชมครับมาแจกเป็นเงินสดในโครงการดิจิตอลเ l l ต t นะครับให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่งมี13.5ล้านคนและคนพิการอีก1ล้านคน เท่ากับว่ากันยายนนี้ดิจิตอลบอลเลตที่เป็นเงินสดอันนี้ผมเข้าใจเองนะกันยายนนี้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนซึ่งมีทั้งหมดประมาณ13,5ล้านคนและคนพิการซึ่งมีรายชื่อทุกอย่างแล้วในอีกประมาณ1ล้านคนรวมแล้ว14,5ล้านคนคุณจะได้เงินจากโครงการดิจิทัลบอลเลตซึ่งอันนี้แจกเป็นเงินสดเลยทันที10,000บาท แต่หลายคนถามแล้วจะลงทะเบียนอะไรยังไงไหมคือตอนนี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจนแต่คนที่เป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วแล้วก็คนที่ถือบัตรคนพิการแล้วเนี่ยก็มีรายชื่ออยู่แล้วมีรายชื่ออยู่แล้วรัฐบาลบอกมันไม่ยุ่งยากอะไรถูกไหมเอาอีกกลุ่มหนึ่งคุณรักษินบอกแล้วตุลาคมเนี่ยมันจะมีงบใหม่เข้ามาเป็นงบปี68ถูกไหมฮะคุณทักษินก็พูดว่าตุลางบใหม่ ไอคนที่ลงทะเบียนเอาไว้จะได้รับการคัดกรองเพื่อจะได้เงินดิจิตอลวอลเลตมิฉะนั้นให้ผมตีความเองนะก็คือใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ตามระบบไทม์ไลน์เดิมของโครงการดิจิตอลวอลเลตก็คืออ่ะใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านแอปทางรัฐแล้วเนี่ยประมาณทั้งหมดเนี่ยสาล้านคนก็จะต้องเข้าสู่ระบบของการคัดกรองคำถามคือ อันนี้ยังไม่แน่ว่าจะได้เงินอะไรเพราะคุณทักษิณไม่ได้พูดชัดเจนพูดแค่ทิ้งท้ายแค่เพียงว่ามันเป็นการไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกษษที่แม่นยําเงินสดไม่แม่นยําอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าคนที่เข้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตในงบก็คือลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทั่วไปเนี่ยจะได้เป็นเงินสดหรือได้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วใช้อะไรยังไงแต่ไทม์ไลน์ก็จะเป็นไทม์ไลน์เดิมก็คือว่า ตอนนี้ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนอยากได้สิทธิ์คุณก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐคนที่ไม่มีสมาร,ร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือมันก็จะไปเข้าทำลายเดิมว่าคุณก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันเพื่อคุณจะต้องไปผ่านการคัดกรอง30ล้านคนมิฉะนั้นแล้ววันนี้ค่อ,คอนข้างชัดเจนว่า1คนทักษิณบอก Digital, ดิจิทัลวอร์เรจแน่นอนก็จะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มนะฮะก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าบรสวัสบริการแห่งรัฐคนพิการจะได้ก่อนเป็นเงินสดส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วเน ก็จะได้เป็นกลุ่มต่อไปแต่เงินสดหรือดิจิทัลไปว่ากันอีกทีหนึ่ง